บาบา
สวัสดีครับ
บาโบ
คลิปนี้พามา
เดเดเดบาบาบาโยโยเดบาดาบา
ดูงาน
ดาดาดาบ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 า
กินข้าว ส่งท้ายปีครับ
บาดาบาดาบาโย
ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าครับ
โอโอโบวาบาเว ยายาโบเยยา
เดี๋ยวพาไปรับชมบรรยากาศเลยครับ
โยวาโย เยยา
ถ้าอยู่ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่เยยาโยเย
ไอ
ไม่ยาโบ
ตัวเล็กนี้
ดาดา
มันคงไม่หยุดแน่นอนแหละครับ
เปใช่ยาบาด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 าบาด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 า อาบาบาบา
เอ้ยเนาะ
บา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  บาบา
ครับ
ยิ้ม
ยิ้มแล้ว น้องถ่ายอะไรเด้อ น้องถ่ายปะ อะไรป้ากับยา
หมวกเจ้าคือไปใส่ จะใส่หมวกแต่มันบ่คือ
สวัสดีครับคลิปนี้ทริป ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
สวัสดีครับจะปีใหม่แล้วครับ
<laughs>
ครับปีใหม่
นี่ นี่ตัวเล็ก เดี๋ยวมาถ่ายคลิปพ่อตัวเล็ก อันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เดี๋ยวถ่ายรับบรรยากาศครอบครัวเราให้รับชมนะครับ นี่ก็กินกันครับ ตาม ครอบครัวของพวกเรานะครับ ลูกคุณตาก็มีหกคนนะครับ ก็มารวมญาติกันเลยนะครับวันนี้นะครับ
ที่ไหน มีที่นี่ที่เดียว
นี่ดูตัวเล็กถ่ายกับเจ้าเสือน้อยนะครับ มันให้พี่ถ่ายด้วยเหรอลูก ใช่ไหม มันให้พี่ถ่ายด้วย
มันตรงตัวนะวัดดอนมันก็ตรงแล้วใครไม่รู้อะวัดดอน
<laughs> ถ่ายอะไรลูก
จอดตรงนี้วัดดอน
เมา
มันมัวเหรอครับ มันมัวเหรอลูก
มาจักหน่อยเลย จะได้กล้ากว่านี้
<laughs> ถ่ายย่าถ่ายย่า
เสียงปูขาปูนะ
<laughs> ไอเสือน้อย ไอเสือน้อยหมอบ
ก่อนเลยเนี่ย
นี่หมอบแล้วเสือน้อยหมอบแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไปหาเงินให้พ่อใช้หน่อยไป
เรียกปากพ่อหน่อย
นี่ก็กินข้าวกินปลากันเสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะสักครู่ก็จะไหว้คุณตานะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งร้านเจ้า
อ่ะมาถ่ายรูปปูลูกถ่ายรูปปู
มันมืด
มันมืดน้องต้องมาอยู่ทางนี้ ต้องไปอยู่ทางลุงแค่
เดี๋ยวเดี๋ยวปูปูหลานชายถ่ายรูปให้เร็ว โอ้ยเก่งจัง เลย
<laughs> ตากล้องประจำครอบครัวครับ เกาทัน ได้ไหมลูก ได้ลูกปูไหม
ได้ไหมครับ
วิดีโอนี้นะนี่ครับ
อ๋อต้องถ่ายวิดีโอเลย
ถ่ายวิดีโอเลย
ต้องถ่ายวิดีโอเลยเหรอ
ไงปูไหม
นี่ก็เป็นสังสรรค์ครอบครัวครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พี่น้องก็ ขอให้สนุกสนานนะครับ ก็ถ้าเมาเหล้าหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าเดินทางนะครับ อย่าขับรถแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศของครอบครัวของเรานะครับ นี่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ